สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ในเรื่องของความรักหรือความรู้สึกที่เรากำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ ประจำวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะ Weekly Love Reading ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ย ส่วนตัวที่ถามคำถามนี้ขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงปลายของคืนเดือนที่กำลังจะขึ้นคืนเดือนมืดอะค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ intense ของความรู้สึกของพลังงานส่วนตัวเราที่อยากจะชำระล้าง อยากจะลืม อยากจะทิ้งใครบางคน หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกอะไรส่วนตัวของเราบางอย่าง ซึ่งในวันนี้ที่อัดคลิปกันนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ นี้ตรงกับ New Moon หรือพระจันทร์ใหม่ ของรอบนี้แล้วค่ะ อาจจะทำให้เราอยากจะทิ้งอะไรบางอย่าง บางความรู้สึกหรือบางคนไปจากตัวเราจากใจเราจริงๆก็ได้ค่ะ เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ยังสบายดีกันอยู่ ใช่ไหม หรือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ มันแอบกระสับกระส่าย มันแอบหวั่นไหวอะไร ยังไงก็ไม่รู้สิ นี่คือพลังงานที่ป่านค่อนข้างจับได้ภายในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งเอาไว้ดูกันค่ะว่าพลังของ New Moon ครั้งนี้กำลังจะ ส่งผลให้กับเราในแง่ไหน มาติดตามกันได้ใน Live New Moon ประจำวันค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละ เป็นวันอังคาร เดี๋ยวป่านจะแจ้งอีกทีทางทุกๆสื่อของป่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม หรือแม้กระทั่งในตัว Community Tab ของ YouTube เองก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่อะ intro ไปนานมากแล้วค่ะ เรามาดูพลังงานประจำช่วง อาทิตย์นี้กันดีกว่า แต่เหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่ป่านกำลังจะเปิดขึ้นมาผ่านไพ่เป็นเพียงแค่คำแนะนำขอให้ทุกๆคนเอามันไปปรับประยุกต์ให้ตรงกับ ความรู้สึก <laughs> ให้ตรงกับสถานการณ์ของแต่ละบุคคลค่ะ พลังงานเป็นเพียงแค่กระแส มันไม่แน่นอนเลยจริงๆ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแบบเออมันไม่ใช่เรื่องของเราจริงๆ ก็ทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ เราปิดไปดูคลิปย้อนหลังเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราถูกดึงดูดให้ดูคลิปไหน มันมักจะมีข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นจริงๆค่ะ ไม่ได้ตรงตามกาลและเวลาอะไรต่างๆนานาที่ทำขึ้นมาเลยเนาะ ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ Weekly Love Reading ค่ะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับทุกๆคนจริงๆค่ะ เราไว้เจอกันใน ไลฟ์ของ New Moon ที่จะถึงนี้ค่ะ เพราะว่าน่าจะมีสารอีกหลายๆอย่างที่ได้มาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้มันเป็นการอ่านทั่วไปเฉยๆ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ฝากเอาไว้นิดนึงค่ะ ป่านเริ่มจาก Lover Oracle ค่ะ Give thanks for the blessing of love soon to come your way. Know that you deserve to be and have all that your heart truly desire. บางทีเราไม่รู้ว่าไอสิ่งที่เรารักอยู่หรือสิ่งที่เราทำอยู่มันถูกแล้วมันเหมาะสมสำหรับตัวเราไหมอะค่ะ เออ แต่อยากจะให้เราขอบคุณในสิ่งเล็กๆของความรักต่างๆนานาที่มันเข้ามาหาเราอย่างไม่มีเงื่อนไขอย่างเช่น ความรักจากพ่อแม่เรา ความรักจากเพื่อนที่เป็นห่วงเป็นใยเรา หรือแค่ความรักที่ตัวเรามีให้กับตัวเราเองอะค่ะ โดยยังไม่ต้องมองไป หา ในอีกมุมหนึ่งที่เรายังขาดอยู่เลย อืม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่ เราจะได้สิ่งที่เราไม่มีหรือเราขาดกลับเข้ามาหาเราเพิ่มเติมอย่างแน่นอนค่ะ บางทีเรามอง บางทีเราแสวงหาแต่สิ่งที่เฮ้ย มันอยู่ไกลตัวเราอ่ะ มันยังไม่เข้ามา จนเราลืมเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่มันอยู่กับเรามาตลอด อย่างเช่นแบบที่ป่านบอก ความรักของพ่อแม่ ของเพื่อนที่เป็นห่วงเรามากๆ หรือแม้กระทั่งของคนที่แอบรักเราแล้วเขา ส่งแต่ความรู้สึกดีๆ ส่งแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาหาเราอะค่ะ เออ เมื่อไหร่ที่เราขอบคุณสิ่งเหล่านั้น เดี๋ยวในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เออ เราต้องการ หรือเราขวนขวายมันอยู่ตลอดเวลา มันจะเข้ามาหาเราเอง เพราะว่าเราไม่ละเลยในสิ่งเล็กๆ อย่างที่เราเคยละเลยในสไตล์นี้ค่ะ ต่อไปจะเป็น tarot ค่ะ ป่านใช้ Modern Witch Tarot แอบเห็น The Lover นิดนึงน่ะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาในหน้าไพ่เองไหม แต่ว่า รอดูกันค่ะ ลุ้นด้วยเลยเนี่ย เป็นสเปรดหกใบเหมือนเดิมค่ะ เหลืออีกหนึ่งใบสุดท้าย อ่ะ ได้มา สองใบ แต่ขอเอาเป็นแค่ใบบนค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงทั้งหกใบที่ได้มาป่านพูดถึงหลังสำรับให้ฟังก่อน หลังสำรับคือพลังงานของสิ่งที่มันอยู่ค้างคาในตัวเราลึกๆ เราอาจจะรู้หรือเราไม่รู้ก็ได้ นั่นคือ Five of Wands แล้วจริงๆอะค่ะ พูดถึงเรื่องราวของการไม่เอาและไม่อยากสับสนอย่างนี้ ไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งกับความคิดของตัวเราเอง ไม่อยากถืออะไรบางอย่างที่เรารู้ว่าไม่ควรถือแล้ว เราอยากจะปล่อยมันไปทั้งหมด แต่เราจะปล่อยมันได้ไหม อยู่ที่ตัวเราเองด้วยอะค่ะ ว่าเราเลือกที่จะปล่อยมันหรือเปล่า เรายังมีความกลัวอะไรบางอย่างค้างอยู่ในตัวเราจากพลังงานของ The Moon ที่อยู่ใต้ของ Five of Wands อะเรายังกลัว ว่าถ้าหากว่าเราปล่อยความรู้สึกที่ฉันคิดถึงคุณคนนี้ หรือถ้าเราปล่อยคุณคนนี้ที่เข้ามาทำให้ฉันสับสนอยู่ออกไปจริงๆ ฉันจะไม่เหลือใครไหมหรือเปล่า ตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับอาทิตย์นี้ก็ได้ค่ะ ทุกๆคน เพราะว่าพลังงานแรกที่ได้มา เราได้ Five of Pentacles อะค่ะ เราได้พลังงานของการที่เรารู้สึกว่า เออ ก็เดินคนเดียวมานานแล้ว ก็ทำอะไรอยู่ตัวคนเดียว เป็นโสด หรือคิดถึงใครคนหนึ่งมาสักพักแล้ว แล้วยังไม่ถึงเป้าหมายอย่างที่ตัวเองอยากได้เลยจริงๆสักที เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า Three of Cups หรือสิ่งดีๆที่ควรจะเกิดจากการที่เราได้สังสรรค์กับใครบางคน ได้คุยกับคนที่ใช่ ได้ทำความรู้จักกับคนที่เราคิดถึงอยู่ มันยังไม่เกิดขึ้นสำหรับตัวเราเลย อืม มันเลยเป็นบล็อกเล็กๆอะค่ะ ที่เราไม่รู้ว่า เฮ้ย หรือเรายังสู้ไม่สุด หรือเรายังพยายามกับเรื่องราวของคนนี้ไม่สุดวะ <laughs> มันเลยยังไม่ได้ดั่งใจเราต้องอย่างที่ใจเราต้องการ หรือเราคิดว่า มันเป็นความพยายามที่พยายามเท่าไหร่ มันก็ยังไม่สามารถจะเป็นจริงได้ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ป่านพูดเป็นสองกรณี เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่มันยังถูกบล็อกอยู่ในทั้งสองมุมนี้อยู่เนาะ เราติดอยู่กับ Two of Swords หนักมากอะค่ะ เราติดอยู่กับการที่เรารู้ว่า อืม เดินไปให้ถึงเป้าหมายก็เดินไม่ถึง แต่จะถอยก็กลัวไม่เหลือ หรือไม่มีใครให้คิดถึงในความรู้สึกของเราเลย เราไม่รู้ว่าเราจะ ถอยออกมาดีไหม บางคนเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรอ่ะ มีรักแบบ unconditional หรือมีรักแบบ unrequited love หรือรักแบบ เออ เธอไม่รักฉันก็ไม่เป็นไร ขอให้ฉันได้รักได้ take care เธอก็โอเค แต่ว่าทุกๆความคิดที่เราส่งไปหา คนนั้นอย่างเดียวอะค่ะ มันมันแอบเต็มเปี่ยมไปด้วยความเจ็บปวดของตัวเราอะมันแอบเต็มเปี่ยมไปด้วย เฮ้ย ฉันให้เธออย่างเต็มร้อยแล้ว ฉันก็ยังอยู่คนเดียว อืม ป่านไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นดาบสองคมสำหรับผู้ที่ได้ชมคลิปนี้อยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วก็เลยอยากจะให้เราอะเริ่มสร้างความแข็งแกร่งของตัวเราให้ได้ด้วยตัวเราก่อนจริงๆอะค่ะ มันยังมีพลังของ Nine of Pentacles พยายามบอกเราอยู่ว่า เออ ถ้าอยากจะคิดในมุมนี้ว่าไม่เป็นไร ถ้าอยากจะทำให้คนที่เราคิดถึง หรือคนที่เราแอบชอบอยู่มีความสุขที่สุด หรือแอบได้ชอบเขาแบบนี้ ก็พอดีแล้วอะตัวเราเองก็ต้องแข็งแกร่ง หรือเราตัวเราเองก็ต้องยอมรับกับความเป็นโสด หรือความที่จะอยู่กับอารมณ์เนี้ยของตัวเราให้ได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ไม่ได้บอกให้ต้องเลิกชอบเขา ต้องตัดสินใจทิ้งจากเขา แต่กำลังบอกให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย อย่าลืมว่าในทุกๆวันที่เราแอบไม่ได้รับความรักหรือความรู้สึกดีๆจากคนที่เราอยากได้กลับคืนมา เรายังมีความรักที่ดีๆจากคนรอบข้างเราอีกเยอะมาก อย่างเช่นครอบครัว อย่างเช่นเพื่อนเรา และเราจะต้องแข็งแกร่งจากกับจากความรักเหล่านี้ที่เราได้มาจากความเป็นโสดของเราให้ได้มากๆ เพื่อที่จะมีแรงในการเดินอยู่ในสถานการณ์ของการแอบรักเขาข้างเดียว การสนใจเขาอยู่ฝั่งเดียวโดยที่ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราแน่ๆ ในอาทิตย์นี้ต่อไปหน่อยนึงค่ะ Knight of Cups ค่ะ The Star อืม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราแข็งแรงในพลังงานของคนโสดของเรามากๆ มีความสุข กับสิ่งที่เราทำอยู่มากๆ และมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ส่งต่อให้กับคนที่เราแอบชอบ หรือคนที่ยังไม่ลงรอย <laughs> ในทางด้านความรู้สึกกับเรามากๆอะค่ะ ดีไม่ดี เมื่อไหร่ที่เราส่งออร่าของความสดใสขนาดนั้นน่ะ มีใครสักคนเดินเข้ามาหาเราได้อะค่ะ โดยที่ป่านไม่สามารถบอกได้ด้วยว่าจะเป็นคนที่เราคิดถึงอยู่ หรือจะเป็นคนใหม่ เพราะว่าอะไร Knight of Cups คือใครสักคนหนึ่งที่อยากทำให้เรามีความสุขแล้ว แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนนั้นนี่ เราไม่รู้เลยว่าคนนั้นอยากจะเป็นคนที่มาทำความสุขให้เราหรือเปล่า แต่มีคนที่อยากจะสร้างความสุข หรือทำให้ความหวังเราเป็นจริง หรือทำให้เราหลุดออกจาก การเป็น คนแอบชอบ คนโสดที่แอบชอบใครบางคนแบบนี้อยู่อะ ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพียงแค่ว่าเฮ้ยเราต้องไปแอบปรับวิธีคิดทางด้านความรักของเราให้ได้ก่อนว่าเราสมบูรณ์ในตัวเรามากๆ เราไม่ได้ขาดอะไรอะเมื่อไหร่ที่เรายังอยู่ในพลังงานของการขาด การไม่มีความสุข การบล็อกตัวเราเองอะคนที่เหมาะสมสำหรับเราอะค่ะ มันจะเข้ามาไม่ได้ จนกว่าวันที่เราจะ พอดีในพื้นที่ของเรามากๆ มากๆ โดยที่ไม่แอบ แบบเออ กลับบ้านมากลางคืนก่อนนอนไม่มีใครให้เท็กซ์ ฝันดีเลย อะไรในสไตล์เนี้ย นึกออกไหมเออ บางทีเราเราทุกๆคนมันจะแอบมีมุมที่ อยากกุ๊กกิ๊กอะเออ อะไรในสไตล์เนี้ยก็ได้แหละ แต่ว่าเมื่อมันไม่มีอะค่ะ แปลว่าเราก็จะต้องใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในมุมที่เรารู้ว่า อ๋อ มันยังไม่มี มันยังไม่เข้ามา เท่านั้นเอง Knight of Cups promising มากๆอะค่ะ <laughs> แอบ แอบรู้สึกถึงการกำลังจะเดินทางเข้ามาของสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรามากๆ แต่เราต้องให้โอกาสเขาเข้ามาจริงๆด้วยอะเออ บางทีบางคนหลายๆคนอาจจะเหมือนแบบไม่เอาอะ ถ้าไม่ใช่คนนั้นก็ไม่อยากให้เป็นคนอื่นเข้ามาเลย แต่เราไม่มีทางรู้ได้เลยอะค่ะ ว่าคนอื่นๆจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าเราไม่ให้โอกาสคนอื่นๆ อืม คนอื่นๆที่ไม่ใช่คนที่เราคิดถึงอยู่มากๆ อาจจะเป็นคนที่เป็นคู่ที่ใช่ที่เหมาะสมสำหรับเรามากๆก็ได้อะค่ะ อืม แต่เราต้องให้โอกาสคนอื่นด้วยนะ จริงๆ Romance Angel ค่ะ Express your love ค่ะ Go ahead and make romantic gesture บางทีทุกๆวันนี้เราไม่กล้าให้ตัวเองแสดงออกในแง่มุมของความรักอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่ มันสามารถทำได้จริงๆไหม อย่างเช่นอยากทักคนที่เราอยากทัก อยากแสดงความเป็นห่วงเป็นใยคนที่เราอยากเป็นห่วงเป็นใย แต่เรากลัวกฎเกณฑ์อะไรบางอย่าง อย่างเช่นเราแอบชอบเขาอยู่ กลัวเขาไม่พอใจในสิ่งที่เราทำ หรือเขามีใครของเขาอยู่แล้ว เราทำได้ไหม เราไม่รู้เลย เราทำได้ในมุมที่มันเหมาะสมจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าหากเมื่อไหร่เรากดดันตัวเราเอง หรือเก็บความรัก เก็บความรู้สึกของความรักเอาไว้กับตัวเราเอง โดยไม่แสดงออกมา มันกลายเป็นความเศร้า กลายเป็นความเครียด กลายเป็นความไม่สดใสในชีวิตเราอะ อยากบอกเขาว่าเป็นห่วงก็บอกได้ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ แต่บอกในมุมของลักษณะที่มันเหมาะสมอะค่ะ ถ้าเรารู้ว่าสถานะของเรามันเป็นได้พี่ เป็นได้น้อง เป็นได้เพื่อนร่วมงาน เราก็บอกในลักษณะของพื้นฐานตรงนั้นนะคะ เพราะว่าในทุกๆสถานะมันสามารถแสดงออกความรักกันได้นี่ มันไม่เห็นแปลกเลยที่เราจะต้องแสดงออกความรักเฉพาะตอนที่เราเป็นแฟนกันหรือเป็นคนที่กำลังทำศึกษากันอยู่อ่ะ อืม มันไม่เห็นแปลกเลย ถ้าเราจะรักเขาในมุมของที่เราเป็นน้อง รักเขาในมุมของเราที่มุมที่เราเป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แค่ทำให้เหมาะสม แค่ทุกๆวันเนี้ย หัวเรามันคิดในทางด้านโรแมนต์กับเขาอย่างเดียวหรือเปล่า มันเลยทำให้เราไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรออกมาเลย ทั้งๆที่ถ้าอยู่ในขอบของสถานะหรือข้อจำกัดที่เรามีอยู่กับเขาอะเราทำได้อะเออ ก็ไม่เห็นแปลกถ้าเราจะบอกให้เจ้านายเราแบบว่าเดินทางดีๆค่ะ เออ อย่าลืมพักผ่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะ มันคือความเป็นห่วงเป็นใยอะมันไม่แปลกนะสำหรับในมุมของความรู้สึกป่าน แต่อีโก้อะไรบางอย่างของเรา ความกลัวอะไรบางบางอย่างของเรา ข้อจำกัดของสถานะอะไรบางอย่างของเรา มันทำให้เราไม่กล้าจะแสดงออก หรือเราอยากจะแสดงออกในมุมของความโรแมนติกของความโรแมนต์ของคู่รักอย่างเดียว มันเลยทำให้เราไม่มีโอกาส หรือจำกัดโอกาสตัวเองในการแสดงออกในมุมอื่นๆด้วยหรือเปล่า ป่านว่าการ express your love อะค่ะ มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆ ที่มันจะทำให้เราหลุดออกจากความเศร้าสร้อย <laughs> ความเหงา ความโดดเดี่ยวของเราอะเออ เพราะว่าเรามัวแต่เอาความรักของเรามาเก็บแล้วกดดันไว้กับตัวเราเอง แต่ถ้าเราปล่อยพลังงานของความรักออกไปอย่างถูกต้อง เราจะได้รับสิ่งที่มันสดใสกลับคืนมาแน่ๆ แม้กระทั่งคนที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราแอบคิดถึงอยู่ แต่เราไม่เคยบอกเขาหรือคนใหม่ๆที่แอบมองเราอยู่ ก็เป็นไปได้ค่ะ ลองดูค่ะ ลองค่อยๆเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ควรทำในเงื่อนไขที่ตัวเองทำได้ และอย่าลืมขอบคุณความรักดีๆที่เรามีอยู่ อืม เพราะเราไม่เคยขาดความรักจริงๆอะค่ะ แต่แค่บางความรักเราไม่เคยมองเห็นมันเลยเท่านั้นเอง เป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เสมอเลยค่ะ แล้วเอาไว้เจอกันในไลฟ์ New Moon ที่จะถึงนี้ รวมถึงในคลิปอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจให้ป่านเปิดส่วนตัวให้ข้อมูลอยู่ใน description box เอาไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย